สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ วันนี้จะสังเกตปี้หนานเกิ้มจะแป๋งคอตรงๆ หน่อยเนาะ เอ้า นอนตกหมอนครับ เฮ้ย เจ็บ บาดเจ็บสาหัสขนาด หลังจากที่เราเห็นนะครับ วิธีการทำน้ำยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้พี่หนานเกิ้มขอนำเสนอเมนูที่ดิบๆ อร่อยอร่อย กลมกล่อมครบทุกรสชาติ นั่นก็คือนี่เลยครับ ยำปูม้านะครับ วันนี้เราไปที่ตลาดล้านเมืองมานะครับ แล้วก็ได้ปูม้ามา 1 กิโลนะครับ ก็ได้อยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็ 1 กิโลเองนะครับ ก็ตัวเล็กๆ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ถาดก็เล็กๆ ของแม่บ้าน แม่บ้านไม่กินดิบ แม่บ้านก็กินสองตัวนะครับ ผมก็กินสี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ลงมือทานกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เมนูยำปูม้ากับปูม้านึ่งจิ้มน้ำยำนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง แต่น้ำยำผมทำแล้ว อร่อยเด็ดจริงๆ น้ำลายปุหมดครับ มา พร้อมแล้ว ลงมือทานกันเลยครับ ขาเล็กๆ ขาเล็กๆ ครับ โอ้โห แม่บ้านแย่งซีนอีกแล้วครับ แม่บ้านแย่งซีนอีกแล้ว
ขอดอก
นี่ครับเพื่อนๆ ขาเล็กๆ นะครับ สุดยอดความอร่อย อันนี้แบบสดๆ เลยนะครับ เพิ่งเอามาจากตลาดแล้วก็มาล้าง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  แกะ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  ทำน้ำยำนะครับ ก็จัดการได้เลยครับ ขอชิมเลยนะครับ
ไหนลองสิ
ปูหวานโคตรท่านผู้ชม บ่กล้าว่าปูมาจากเมืองตรังอี้หว่า มาไก๋แต๊ เมืองตรัง เมืองนายกชวน
วันนั้นไปซื้อกิ๋นตี้ฟาร์มเป็ด เกิ่งตั๋วเต้าใดก่อ
300
เกิ่งตั๋ว 300 แต่ตั๋วบอก 2 นิ้วนี่นะ รู้สึกเจ็บใจ๋
ปูนึ่งถ้าจะหวานดีครับท่านผู้ชม
หวานหวานจ้ะ
นี่ครับ ฮ้อน ฮ้อน มันปูนะครับ วันนี้เราเลือกเฉพาะปูตั๋วผู้อย่างเดียวเลยนะครับ ลืม วันนี้เราเลือกเฉพาะปูตัวผู้เท่านั้นนะครับ เราต้องการมันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ไข่ปูนะครับ เป็นมันปู
ฮ้อน
นี่ครับท่านผู้ชม
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
หวานมากครับ หวาน <coughs> ไม่มีกลิ่นของความคาวเลยนะครับ สดมากๆ เดี๋ยว <coughs> เอาหมุนเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างน้ำยำ
อร่อย น้ำจิ้มดิบพอละ
อ่ะ แม่บ้านจะลองดิบนะครับ
หวานแต๊เหรอ
อร่อยครับ วันนี้ท่าทางผมอาจจะไม่
สมประกอบ
ดูงึกๆ งักๆ
กรรเชียงปู
กับข้าวหื้อหน่อยเปื้อนๆ เนื้อปูล้วนๆ เน้นๆ จิ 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 ขวดเดียวขาด ขวดเดียวขาด เหมาะครับ ใครสนใจสามารถทำตามได้เลยนะครับ ยำปูม้า ปูหน้านี้จะมันมากๆ นะครับ กิโลละ <coughs> 320 บาทเองนะครับ ทั้งหมดนี่ 1 โลนะครับ มันเด็ดอะ วันนี้เราใส่กระเทียมโทนลงไปด้วยนะครับ เวลาเรายำ เผ็ด หวาน หอม กรอบ กินปู ลืมบอกแม่บ้านว่าไม่เอาขา ผมไม่เอาขากับ ห่อครีมเนาะ ไม่เอาขากับครีมมันครับ แต่แม่บ้านลืมตัดออก ไม่เป็นไรครับ ผมกินแต่เนื้ออย่างเดียว ส่วนนี้เดี๋ยวเราไปทำเมนูปูผัดผงกะหรี่ในวันพรุ่งนี้ เรามีเมนูต่อไปแล้วนะครับ
มีแต่กีบมัน
พรุ่งนี้ปูผัดผงกะหรี่จะมีแต่ขากับครีมมัน ไม่ใช่กีมหรอก ก้าม <laughs> ครีมกับก้ามมันครับ แม่บ้านก็อู้จุอู้ไปเลย ครีม ครีม ครีมที่ไหน
ได้
มีแต่ขากับก้าม ส่วนเนื้อปู วันนี้หมดแน่ ท่านผู้ชม โอ้ กั๋วบ่อิ่มครับ จดเข้าตวยละ สามปั้นนะครับ นี่นะ อร่อยมาก ถึงมากที่สุด น้ำยำหดไป ความเผ็ดว่ะ เผ็ดแถวดอก
เผ็ดทีหลัง ก็ได้มันนะ
ก็สำหรับคนเชียงรายนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้อาหารทะเลสดๆ ไปที่ตลาดล้านเมืองครับ ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัด อยากกินเมนูนี้ต้องหาวัตถุดิบมาจากครับ ถ้าเราได้วัตถุดิบที่สุดยอดเยี่ยม ทำเมนูอะไรก็อร่อยครับ สังเกตจากแม่บ้านไม่กินดิบนะครับ แต่เริ่มเอาช้อนมาแทงที่ปูของผมแล้ว เริ่มแงะนะครับ เริ่มแงะ
ดิบมันเหมือนจะหวานกว่า
ดิบมันเหมือนจะหวานกว่า ถั่วพูครับ ปลูกเอง ปูหวานนะครับ สด <coughs> ไม่มีกลิ่น เนื้อเด้งๆ นะครับ มันปูเหลืองๆ สุดยอดครับ แล้วก็หม่ำ สุดๆ ครับ เนื้อปูครับ นี่ตรงก้ามมันนะครับ เนื้อตรงก้ามมันเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ได้กับเนื้อตรงกรรเชียงมัน อร่อยมาก แต่ขี้เกียจแกะครับ พรุ่งนี้เรามาทำเมนูปูผัดผงกะหรี่ดีกว่า ดูครับ ดูก้ามครับ ยาวเป็นศอก ยาวเป็นศอก โอ้ แม่บ้านไม่พูดไม่จาเลยนะครับ วันนี้ อร่อย ใส่น้ำป๋าเหมาะ โอ่งปูครับ ใส่น้ำป๋าเหมาะ ที่จริงยำปูม้าใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่า อย่างกับใส่ห่า อย่างกับใส่ห่านะครับ วันนี้เรายำแบบไทยๆ เนื้อส่วนนี้เด็ดสุดครับคุณผู้ชม
กรรเชียง
กรรเชียงปู เก็บไว้ให้พี่อ้วนดีกว่า พี่อ้วนอยากลองชิมนะครับ เก็บไว้
ให้ชิมอันเดียวพอ มันดิบ
ก็กินเยอะไม่ได้ เป็นเด็กนะครับ ไว้ค่อยกินวันพรุ่งนี้
ตอนมันสุกแล้ว
ตอนมันสุกแล้ว ไปสะเด็ดเข้าต๋าครับคุณผู้ชม
กระเด็นกระดอน กรอบเหลือเกิน แกะยาก
ขออภัยท่านผู้ชมครับ <coughs> สีมีขี้มูกปะล่ะ เผ็ดหน่อย นิดหน่อย ก็เป็นโควิดหมดนะครับ
ทำลายดีมา แม่นหมด
เหมาะขนาดครับท่านผู้ชม โอ้ นี่อันนั้นนี่ <coughs> เนื้อใสปิ๊งเลยนะครับ
ลืมกินผักหรือเปล่า อ้วน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ปี้หนานเกิ้มก็ขอเปื้อนๆ มีความสุขนักๆ ครับ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนครับ เจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไป สำหรับ EP นี้ก็คือยำปูม้าเมืองตรังนะครับ เจอกั๋นใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ